สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำแกงไตปลากันค่ะ รับรองว่าอร่อยแซ่บเผ็ดถึงใจมากๆค่ะเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ จะกินกับข้าวหรือจะกินกับขนมจีนนะคะ ก็อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะทำเครื่องแกงเองด้วยนะคะ เริ่มจากนะคะ เราจะใช้ขมิ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่ปอกเปลือกค่ะ ประมาณ 4-5 แง่งนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง กระเทียม แล้วก็ข่าค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ เราใช้ประมาณ 150 กรัมค่ะ วันนี้รับรองว่าเผ็ดสะใจมากๆค่ะ จากนั้นก็จะมีตะไคร้นะคะ หั่นซอยแล้วเรียบร้อยแบบนี้เราใช้ประมาณ 2 ต้นค่ะ ใบมะกรูดค่ะ กะปิค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือค่ะ พริกไทยดำค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือไตปลาค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 400 กรัมค่ะ ปลาทูค่ะ อันนี้ย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราย่างในหม้ออบลมร้อนค่ะ ประมาณ 3 ตัวนะคะ หน่อไม้ต้มค่ะ ใช้ประมาณ 800 กรัมค่ะ วันนี้ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เริ่มจากนะคะ เราจะนำไตปลานะคะ เติมน้ำเพิ่มลงไปประมาณ 100 ml ค่ะ และนำมาต้มให้เดือดประมาณ 10 นาทีนะคะ พอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำมากรองนะคะ ขอแนะนำว่าให้กรองประมาณ 2 ชั้นค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่มีกรวดทรายนะคะ ที่จะติดมากับตัวไตปลาของเราค่ะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนของการปั่นพริกแกงกันค่ะ เราจะนำพริกไทยดำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะประมาณ 2 ต้น พริกนะคะที่เราเตรียมมาไว้ประมาณ 150 กรัมค่ะ กระเทียมนะคะ หอมแดง ข่าค่ะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็กะปิอีกประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำเพิ่มลงไปนะคะ ประมาณ 500 ml ค่ะ เพื่อสะดวกในการปั่นนะคะ จากนั้นเราจะนำไปปั่นกันค่ะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำเครื่องแกงเทใส่หม้อเลยค่ะ จะมีเครื่องแกงที่เหลือติดเล็กน้อยนะคะ ในโถปั่นเราก็จะนำน้ำมาใส่และเทใส่ผสมลงไปด้วยค่ะ น้ำปริมาณเนี่ยมากน้อยแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบความเข้มข้นที่เพื่อนๆจะชอบเลยค่ะ เราจะใส่วันนี้ประมาณ 1,000 ml นะคะ จากนั้นเราจะใส่ไตปลาที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยลงไปค่ะ ความข้นนะคะจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาแกะปลากันนะคะ วิธีแกะปลาก็ตามวิดีโอเลยค่ะ แกะหัวออกก่อนนะคะ จากนั้นเราจะแกะก้างตรงช่วงด้านข้างนะคะ ออกทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นเราจะแกะ ตรงกลางนะฉีกออกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำก้างด้านตรงกลางออกค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับปลาทูนะคะ วันนี้เราใช้ปลาทูสดธรรมดาค่ะ และนำไปอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วเราจึงนำมาแกะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ สามารถใช้ปลาทูนึ่งทั่วไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆหาได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำเครื่องแกงนะคะ ไปตั้งไฟค่ะ รอให้เครื่องแกงเดือดนะคะ ช่วงเดือดทีแรกนะคะ จะมีฟองมากค่ะ เราจะต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ จนฟองเนี่ยลดลงนะคะ พอเครื่องแกงของเรานะคะ เดือดไปสักพักหนึ่งจะสังเกตว่าฟองจะลดลงค่ะ โดยยังไม่ต้องไปช้อนทิ้งนะคะ จากนั้นเราจะนำหมูบดนะคะ เผอิญว่าลืมบอกไปค่ะ ในช่วงแรกว่าต้องใช้วัตถุดิบก็คือมีหมูบดประมาณ 500 กรัมค่ะ เราจะนำน้ำแกงนะคะ ลงมาผสมกับหมูบดค่ะ และนำไปใส่ในหม้อนะคะ ใช้วิธีนี้จะทำให้หมูบดของเราเนี่ยกระจายออกค่ะ จะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ เราก็จะนำเนื้อปลานะคะ ใส่ตามลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ วันนี้เราเด็ดใบมะกรูดนะคะ จากต้นสดๆหลังบ้านเลยค่ะ ใบจะค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็จะใส่ลงไปโดยที่ไม่ต้องฉีกค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีใบมะกรูดใบใหญ่นะคะ ก็ให้นำไปฉีกก่อนนะคะ ค่อยนำไปใส่ในหม้อนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ และลดกลิ่นคาวนะคะ จากไตปลาของเราด้วยค่ะ แล้วเราชิมรสชาตินะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เนื่องจากนะคะ ไตปลาของเราเนี่ยมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มมากเลยค่ะ เกลือก็คงต้องงดนะคะวันนี้ เราจะใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ มากน้อยแล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ฟองเริ่มมากอีกแล้วค่ะ เราก็จะนำทัพพีนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดค่ะ จากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นะคะ แนะนำว่าให้ไปต้มก่อนนะคะ ประมาณ1รอบค่ะ และเราจึงจะนำมาทำนะคะ วิธีการต้มแบบนี้นะคะ เป็นแบบใต้แท้ๆเลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบใส่ผักเยอะๆนะคะ สามารถนำมาตักเป็นหม้อๆนะคะ และนำมาใส่เติมผักลงไปได้ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็นเดือนๆ ถ้าเพื่อนๆนำมาอุ่นทุกวันหรือว่านำไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ก็ได้ค่ะ หลังจากใส่หน่อไม้แล้วนะคะ เราจะต้มไปอีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขนมจีนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปหาซื้อมาได้นะคะ ถ้าเป็นเมืองนอกนี่เราจะต้องใช้ขนมจีนแบบนี้นะคะ นำมาต้มประมาณ 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไตปลานะคะ สไตล์แบบใต้แท้ๆเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ค่อนข้างจะง่ายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ วิธีแกงแบบนี้สามารถเก็บได้นานด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าเมนูหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ